สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูปุ๋ยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนการสร้างสรรค์อารยธรรม เรื่องอิทธิพลของวัฒนธรรมต่างชาติ ที่มีต่อสังคมไทยในปัจจุบัน ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ค่ะ อิทธิพลของวัฒนธรรมต่างชาติที่มีต่อสังคมไทยในปัจจุบัน ปัจจุบันเป็นโลกในยุคโลกาภิวัตน์ที่ผู้คนสามารถติดต่อสื่อสารกันได้อย่างรวดเร็วและกว้างขวางผ่านทางโทรทัศน์ โทรศัพท์ อินเทอร์เน็ต ทำให้วัฒนธรรมของชาติที่เจริญรุ่งเรืองและมีความเจริญทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสูงกว่าแพร่กระจายไปยังดินแดนต่างๆได้อย่างรวดเร็ว ต่อมาในพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสอง ชาวตะวันตก เช่น โปรตุเกส อังกฤษ ฝรั่งเศส ได้เดินทางเข้ามาติดต่อค้าขายและเผยแผ่ศาสนาในดินแดนไทยและในดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทำให้ไทยได้เรียนรู้วัฒนธรรมตะวันตก และนำมาใช้ในการดำเนินชีวิตอีกด้วยค่ะ อิทธิพลของวัฒนธรรมต่างชาติ ด้านภาษา ปัจจุบันภาษาอังกฤษมีความสำคัญในการติดต่อสื่อสาร และเป็นภาษาที่คนทั่วโลกใช้เป็นภาษาสากล ดังนั้นจึงมีความจำเป็นที่คนไทยต้องเรียนรู้และใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารให้ถูกต้อง นอกจากนี้คำบางคำในภาษาอังกฤษได้ถูกนำมาใช้รวมกับภาษาไทย เช่น คอมพิวเตอร์ ไอศกรีม และฟุตบอลค่ะ อิทธิพลของวัฒนธรรมต่างชาติ ด้านศาสนา เนื่องจากสังคมไทยให้เสรีแก่ประชาชนในการนับถือศาสนา ทำให้มีชาวไทยส่วนหนึ่งนับถือศาสนาคริสต์ด้วย ซึ่งเป็นผลให้สังคมไทยมีการเฉลิมฉลองในวันคริสต์มาส ซึ่งชาวคริสต์ถือว่าเป็นวันที่พระเยซูประสูติ นอกจากนี้ยังมีความเชื่อและความสำคัญที่ชาวตะวันตกมีการเฉลิมฉลองก็แพร่หลายในสังคมไทยด้วย เช่น วันฮาโลวีน วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ซึ่งเป็นความเชื่อเกี่ยวกับวิญญาณของคนที่ล่วงลับไปแล้ว วันวาเลนไทน์ สิบสี่ กุมภาพันธ์ หรือวันแห่งความรักนั่นเองค่ะ อิทธิพลของวัฒนธรรมต่างชาติ ด้านสถาปัตยกรรม นาฏศิลป์ และวรรณกรรม ปัจจุบันคนไทยนิยมสร้างที่อยู่อาศัยเป็นตึกแบบชาติตะวันตก และมีการสร้างอาคารสูงในเมืองใหญ่ เพื่อให้มีพื้นที่ใช้สอยในบริเวณเมืองเพิ่มขึ้น นอกจากนี้ยังนำเครื่องดนตรี เช่น เปียโน กีตาร์ เข้ามาใช้ในการบรรเลงเพลงและการฝึกเต้นรำตามจังหวะต่างๆแบบชาวตะวันตก รวมทั้งการเต้นบัลเล่ต์ ส่วนสำหรับวรรณกรรมและนิทานที่สำคัญ เช่น โรมิโอกับจูเลียต นิทานอีสป เช่น สโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ดค่ะ อิทธิพลของวัฒนธรรมต่างชาติ ด้านการแต่งกาย การแต่งกายของคนไทยในสมัยปัจจุบันได้มีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม เช่น ในอดีตผู้หญิงไทยนุ่งโจงกระเบนหรือผ้าถุงคาดผ้าแถบ ผู้ชายนุ่งกางเกงขากว้าง คาดเอวด้วยผ้าขาวม้า เมื่ออารยธรรมตะวันตกกระจายเข้ามา ส่งผลให้มีการแต่งกายของคนไทยเปลี่ยนแปลงไป เช่น ผู้หญิงสวมกระโปรงหรือกางเกง ผู้ชายสวมกางเกงแบบชาวตะวันตก ถ้าไปงานพิธีการ ผู้หญิงสวมถุงน่อง ผู้ชายใส่สูทผูกเนคไทค่ะ อิทธิพลของวัฒนธรรมต่างชาติ ด้านอาหาร อาหารของชาติตะวันตกได้รับความนิยมแพร่หลายในปัจจุบัน อาหารที่คนส่วนใหญ่นิยมรับประทาน เช่น พิซซ่า สเต็ก สลัด ขนมปัง สปาเกตตี้ ทำให้วิธีรับประทานอาหาร ภาชนะ และเครื่องมือที่ใช้ในการรับประทานอาหารเปลี่ยนไป เช่น การใช้ช้อนส้อมและมีดตัดอาหารค่ะ อิทธิพลของวัฒนธรรมต่างชาติ ด้านความคิด ด้านความคิดมีการพัฒนาด้านการศึกษา โดยส่งบุตรหลานไปเรียนต่างประเทศ มีการพัฒนาด้านการพิมพ์ มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองมาเป็นระบอบประชาธิปไตย และมีการพัฒนาด้านกฎหมายค่ะ อิทธิพลของวัฒนธรรมต่างชาติ ด้านวิทยาศาสตร์ มีการนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาใช้ในการเกษตร ช่วยเพิ่มผลผลิตการเกษตร การใช้ดาวเทียมติดต่อสื่อสาร การใช้ระบบอินเทอร์เน็ตในการค้นคว้าหาข้อมูลค่ะ อิทธิพลของวัฒนธรรมต่างชาติ ด้านกีฬาและนันทนาการ ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น มีการนำกีฬาแบบตะวันตกเข้ามาแพร่หลายในไทย เช่น กรีฑา ฟุตบอล มวยสากล บาสเกตบอล เป็นต้น มีการเปิดสโมสรเพื่อความบันเทิงด้านกีฬา เช่น ราชกรีฑาสโมสรค่ะ ผลกระทบของวัฒนธรรมต่างชาติต่อสังคมไทย ผลต่อเศรษฐกิจ ความนิยมในวัฒนธรรมตะวันตกและวัฒนธรรมต่างชาติอื่นๆ เป็นผลให้คนไทยสูญเสียเงินตราต่างประเทศในการใช้ผลผลิตจากต่างประเทศ เช่น ภาพยนตร์ ภาพยนตร์จากเกาหลี ญี่ปุ่น ยุโรป สหรัฐอเมริกา เครื่องสำอาง เครื่องแต่งกาย เครื่องประดับ ซึ่งส่วนใหญ่มีราคาแพง ทำให้สูญเสียเงินตราต่างประเทศอย่างฟุ่มเฟือยค่ะ ผลกระทบของวัฒนธรรมต่างชาติต่อสังคมไทย ผลต่อสังคมไทย ปัจจุบันเยาวชนไทยและชาวไทยในเมืองใหญ่ นิยมที่จะประพฤติตนตามแบบตะวันตก เช่น การแยกจากครอบครัวมาอยู่ลำพัง ทำให้ละเลยพ่อแม่หรือญาติผู้ใหญ่ นิยมความเป็นปัจเจกชน หรือมุ่งพัฒนาตนเองให้ก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง และสะสมวัตถุ เพื่อแสดงความมีฐานะทางสังคม ทำให้ละเลยวิถีชีวิตแบบไทยที่ชอบช่วยเหลือเกื้อกูลกันและกัน สังคมในปัจจุบันโดยเฉพาะในเมืองใหญ่จึงต่างคนต่างอยู่ ขาดความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ขาดจิตสาธารณะ และต่างเห็นประโยชน์ส่วนตนมากกว่าประโยชน์ส่วนรวมค่ะ ประโยชน์ของอารยธรรมตะวันตก ทำให้เกิดความสะดวกสบาย ทำให้เกิดความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยี ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรมกันค่ะ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไป สวัสดีค่ะ